ฮัลโหล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ChokieNakab วันนี้เราจะมาปลูกดอกกุหลาบกันสองต้นเลย ผมก็ปลูกแบบง่ายๆแล้วกัน นี่ขั้นแรกเราก็จะขุดดินกันก่อนนะ ในส่วนนี้เราก็จะเร่ง speed แบบ timelapse กันนะทุกคน ปลูกคนเดียวไม่น่ารอดนะครับ เพราะว่าพื้นที่บ้านของเรานั้นมันติดกับภูเขาไฟเนาะ ดินมันก็เลยเป็นหินผสมมั้ง แม่บอกแบบนั้นนะ นี่เราก็ได้อีกต้นแล้ว ขุดดินขุดดิน แล้วเราก็จะใส่ลงไปนะครับทุกคน แล้วเราก็กบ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  ซึ่งผมอ่ะไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย นี่ผมก็ไปเก็บหินเก็บอะไรมามาตกแต่งกันนะ ทำแบบมั่วๆ <laughs> นี่เป็นไงทุกคนสวยไหม อยู่ๆคุณแม่ก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ <laughs> สงสัยแน่ๆว่าเราทำอะไร ไว้ติดตามคลิปหน้ากันนะครับ บ๊ายบาย